สำหรับวันนี้ครับผมเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ใครเล่นแพลตฟอร์มของ G-SQUID ควรรู้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการสร้างรายได้ให้มากขึ้นนอกเหนือจากการเล่นเกมนะครับ ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมการเชิญเพื่อนสมาชิก เพื่อที่จะรับในส่วนของโบนัสตัวแทน ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจกันนะครับ ผมจะขออนุญาตอธิบายคร่าวๆนะว่าในแพลตฟอร์ม G-SQUID นั้นนะครับ การเชิญเพื่อนสามารถที่จะเชิญได้ทั้งหมด ห้า ชั้นลึกนะครับห้าชั้นลึกนั้นจะแบ่งเป็นชั้นที่หนึ่งนะจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม สี่ ห้า อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันทั้งหมดยกทีมได้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมดังนั้นเมื่อหักค่าธรรมเนียมเงินรางวัล สองจุดห้า แล้วนะครับต่ำสุดขั้นต้นก็คือการคำนวณจะอยู่ที่ แปด เหรียญนั่นเองครับ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างตามนี้นะครับในกรณีที่หนึ่งรอบการแข่งขัน ห้า คนนะครับเราจะคำนวณว่า สามจุดห้า เหรียญต่อคนคูณจำนวน ห้า นะครับเพราะว่าคนเข้าห้องครบทั้ง ห้า คนจะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า เหรียญ เราเอามาลบนะครับในส่วนของค่าธรรมเนียมการเข้าห้อง สองจุดห้า เหรียญจะเหลือเงินต้นนะครับสำหรับโบนัสการแนะนำอยู่ที่ สิบห้า เหรียญครับ ต่อไปเรามาดูกรณีที่สองนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันเกมมีจำนวนอยู่ที่ สี่ คนในจำนวน สี่ คนนั้นนะครับจะถูกทดแทนด้วยบอทจำนวน หนึ่ง ตัวนะครับเมื่อมีบอทเข้ามา หนึ่ง ตัวนั้นรายได้จะถูกหักออกไปจากการที่บอทเข้ามาเล่นแทนนั่นเองครับคำนวณตามนี้เลยครับ สามจุดห้า คูณ สี่ คน บวกนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า จะเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดห้า เหรียญลบนะครับลบ สองจุดห้า คือค่าดำเนินการหรือค่าธรรมเนียม จะเป็นจำนวนเงินต้นนะครับคำนวณโบนัสแนะนำจะอยู่ที่ สิบสามจุดสองห้า เหรียญครับ ต่อไปในกรณีที่สามนะครับมีผู้เล่นอยู่สามคนมีบอทสองตัว จะคำนวณดังนี้ สามจุดห้า นะครับคูณสามคน บวก หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณสอง เท่ากับบอท เท่ากับ สิบสี่ เหรียญลบ สองจุดห้า จะได้เงินต้นที่คำนวณโบนัสแนะนำอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เหรียญครับ ต่อไปกรณีที่สี่ถ้ามีผู้เล่นแค่สองคนในห้องนั้นนะครับก็จะมีบอททดแทนเข้ามาอยู่สามตัวคำนวณได้ดังนี้ครับ ผู้เล่น สามจุดห้า คูณสอง บวกบอทสามตัวก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหรียญคูณกับบอททั้งสามตัวจะได้เท่ากับ สิบสองจุดสองห้า เหรียญลบค่าธรรมเนียม สองจุดห้า จะเหลือนะครับเงินต้นคำนวณอยู่ที่โบนัสแนะนำ เก้าจุดเจ็ดห้า เหรียญครับ กรณีสุดท้ายครับผมเพื่อนสมาชิกในกรณีนี้ไม่มีคนเล่นด้วยเลยนะเราเล่นอยู่คนเดียวในห้องนะครับนอกนั้นก็จะเป็นบอททดแทนให้เราสี่ตัวจะคำนวณได้ดังนี้ครับเงินที่เราจะทำการได้รับนะครับเงินกลางอยู่ที่ สามจุดห้า คูณหนึ่ง อันนี้คือคนปกตินะครับจะเสียอยู่ที่ สามจุดห้า เหรียญเนาะ และเงินบอทนะครับเงินบอทครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณสี่ คูณสี่ ก็คือบอทสี่ตัวในกรณีนี้เท่ากับนะครับเงินมันจะอยู่ที่ สิบจุดห้า เหรียญลบด้วยค่าธรรมเนียมครับ สองจุดห้า เนาะจะกลายเป็นเงินต้นโบนัสค่าแนะนำตรงนี้จะอยู่ที่ แปด เหรียญครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเกิดห้องของเรามีผู้เล่นครบจำนวน ห้า คน รายได้ก็จะสูงกว่านะครับ ส่วนผู้เล่นที่มีจำนวนน้อยและมีบอทเข้ามาทดแทน รายได้จากบอทนั้นนะครับ จะถูกหักออกไปครึ่งหนึ่ง ส่วนค่าธรรมเนียมในการเข้าเล่นห้องนะครับ จะอยู่อัตราเท่าเดิมคือ สองจุดห้า และลบด้วยค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ชนะเกม สองจุดห้า เช่นเดียวกันจะอยู่เหมือนเดิม หากเพื่อนสมาชิกต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำให้เข้ามาในกลุ่ม Telegram กลุ่ม ไลน์ Official นะครับ แล้วก็สอบถามแอดมินฝ่ายบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ความรู้ดีๆกับแอปพลิเคชันของ G-SQUID